โอเค อืม ใช่วันนี้เลย ซึ่งกูนั้นก็ต้องได้คิวนั้นนะ โอ้ไม่ได้คิว มันบวกน้อยชิบหายเลย เอาล่ะเราใช้เซตนี้แล้วกันนะ มีมีดูมามันช่วยได้หรือเปล่าไหม คำตอบเลย ไม่เลย ไม่เลย แต่ตอนต้นเกมได้อยู่ แต่ให้เกม ไม่เหลือเหี้ย ไม่เหลือแน่นอน และกูก็ยังไม่มีตี้ประจำอยู่ นำอะไรล่ะ แคนนั่นน่ะแคนไปแปดสิบ ครบแปดสิบเลยพี่ <laughs> คือตอนนั้นมันแปลกๆนะ วันนั้นวันพุธใช่ไหม มันมีเรียนไม่ใช่ เออ แปลกอะ ช่วงนี้เขาเอามือไปได้แล้วใช่ไหม
ไปตรงนั้น
เชี่ยอันตรายครับ
อันตราย อันตราย
กูว่าน่าจะตายนะ โอ้โห
คนเยอะจัด
เยอะไปไหนนี่ มันไม่ถึงด้วยนะ มันถึงบ้านหลังไหนอ่ะ ไม่ถึงสักบ้านเลย ต้องวิ่ง เข้าบ้านอ่ะ เอาล่ะเรียกไปทางนั้นไม่ได้แล้วเยี่ยมมีคน โอ้โห คนลง แต่ไม่ไรเราเฟียวเฟียว เจนเจน เจนนี่ละกูไปแล้วจุบ ไม่อยู่แล้วแบบนี้ อย่าเปรียบเหมือนเดิมนะ รู้แต่
พบศัตรูแล้ว
เออ ไม่มีมอไซค์ เว้นได้อยู่ ใช่ครับ เก็บเหรียญ ซึ่งมันเป็นเหรียญที่ผมไม่ค่อยอยากเก็บสักเลย แต่ก็ต้องเก็บไง แล้วเราก็ต้องไปข้างบน ไม่ไรรถรถกูมันแรง จะไปไกลๆเลยอ่ะเหี้ย ไม่เอาวงซุปแล้ว ชิบหายแล้ว พี่แมนตรงกลาง แบบนี้นี่แหละซุปได้สองคน เอาวะ ไม่เดี๋ยว ไปหาเรียนให้กูเลยนะ แคบชิบหายเลย อืม ขาดเหลือสองเอง สี่ร้อยเอง แต่มันแหลกไปไหนไงจุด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  อื้อหือ สรุปกูเบรกไม่ได้ ขาดเหรียญอีกสองร้อยอ่ะ ปุ๊บ อืม แต่ควีนเหรียญห้าร้อย แค่ ตู้ใกล้สุด จัดเลย
ตรงนี้ปลอดภัย ชุบหน่อย
ซุบเลยซุบเลย มึงมีเงินซุบเลย เฮ้ยกูบอกว่ามึงมีเงินซุบเลย เฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่ซุบเลยเหรอ อ้าวทำไมไม่ซุบอ่ะ มีเงินไม่ซุบอ่ะ
ตรงนี้ปลอดภัย ชุบหน่อย
อะไรเบอร์สองเนี่ย โอ้ให้กูเสียตังค์เว้ย โอเล็กต่อไป มึงจำไว้นะว่า ถ้ามึงไม่ซุบเพื่อน มึงก็แปลว่ามึงก็จะไม่ได้เกิด <laughs> บอกแค่นี้นะเพราะว่ากูก็ไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นหรอกนะ หรือว่ากูตายง่ายขนาดนั้น อ่า ช่างมันช่างมัน เบอร์สอง มึงเลือกซุปอ่ะไม่ ซุปเพื่อน อะไร เพื่อนอยากเกิดมา ก็ไม่เกิดเนาะ <laughs> แล้วกูก็ไม่อยากเป็นไอ้เชี่ยนั่นหรอกนะแต่ มัน มันจะ <laughs> แล้วตุ๊กติ้งแถวนี้ไม่มีใช่ไหม คงจะไม่มี แล้วคงจะไปเอามอไซค์คืนนะ ไม่ไม่มีสอบสีเลย ใช่ไม่มีก็ต้องซื้อ ใช่ซื้อซื้อซื้ออยู่ไหน อยู่ในตู้ไง เอายาก่อนเลยแล้วก็ตอบสีไปแล้วก็ไป ตุยบอไส้ ว่ามาช่วย แล้วกูจะเอาไปไหน คอนโทรลยากขึ้นนะ กูจะไปเข้าไก่นอกวังหน้า ว่าอยู่นอกวงแล้วสั่นไหว เดี๋ยวอีที่กูสะสมมามันหายแบบรวดเร็ว ฮิฮิ อืม โอเคเหมือนจะไม่เหี้ยเลยเอานี่ซะไป แล้ววงวิ่งไปนู่นเลย โอ้โหเกาะกูก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นนี่หว่า จะจะปัด รถมึงจะกระตุกอะไรนี่ ว่าแต่วงไม่ไปไหน นี่กระโดดขึ้นเลย อ๋อวงใกล้แค่นี้เอง อืม รู้สึกว่ามีของเลยบ่ มีเลยจ้ะ <laughs> กูเล่นไม่ได้ เล่นปุ๊บตายทันทีเวน แบบมีคำถามแล้วก็ตายเลย โคตรเจ๋ แล้วมึงลงไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ระวังด้วยแล้วกันนะ
ระวังด้วย
โอ้โหตัว
พบศัตรูแล้ว
แล้วมีตัวมีตัว สวย ไม่ <laughs> แม่งมีตัวอีกขึ้น นั่น
พบศัตรูแล้ว
ไหนวะ แต่ไม่สนนะกูขอยาวแล้วกัน ขอเก็บเสียงแล้วกัน <laughs> โอ้ เห็นไหมมึงตายทำไม วิ่งมาแบบนี้ก็ตุยสิครับ สวยโอ้จะ โอเคตู้มงลงมาแล้ว กูมองไง ไม่ต้องเกิดอีเวน <laughs> ไม่ต้องเกิดเลยนะมึงเลือกซุปไง ฮะมึงไม่เลือกซุปเขาไง นั้นมึงก็ไม่ต้องเกิดอีเวน แล้วมีตัวเมื่อกี้ โอเคมีจริงเลย มาดึงเพื่อนเหรอจ๊ะ
Double kill.
เขาจะหนีไปจริงเขาไหมอ้าวมีตัวนี่หว่า เฉียดหุ่น กูว่าหนีมันหุ่นเว้น เมื่อกี้กูเห็นตัวอยู่นะ โอเค ไอ้ทีมหมดแล้วอ่ะอ๋อจ้า น้ำมันไม่บอกใครนะ อ๋อไม่ว่ามึงเอง เก็บไปเพื่อนเก็บต่อ สวย ลาคิวตึงๆ
Triple kill.
กูว่าไงไม่ต้องเกิดไอ้เพชรมึงเลือกสเกย ไม่เพื่อนไม่ไม่ไม่
ไม่เพื่อน ไม่
ไม่ต้องซุป
ช่วยด้วย
ถ้าเขาเลือกเกิด
พบศัตรูแล้ว
กินของมันห้อนเด้อ ขอบคุณนะห้อนเด้อ มาเด้อ
เจ็ด ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว ก็แหกเลย ก็แหกไม่ออกกระสุนกูด้วย ตรงนี้ไม่ work อ่ะขอขออ้อมขอลงล่าง ขึ้นเขาไม่ได้ว่ะไม่มีตัวอยู่ ได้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 
ขอบคุณนะ
มา เชื่ออะไรขอดีแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยว ของดีนี่หว่า แป๊บนึงขอจัดกันเลย
ของอยู่นี่
เฮ้ยตัวไหนตั้งวะ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นก็กูเอก
ขอบคุณนะ
เชียร์ที่ซับก่อนหมด
ช่วยด้วย
รถไป
ขอบคุณนะ
โอ้โห นิ้วกับแขนกูอยู่ แล้วใครไปซุปมันเนี่ยเอ้า สองสี่เหรอ ไม่หนึ่งสี่ <laughs> สวย สวยเลย นี่ก็ตัวเย็นแล้วครับ ใช่ ถ้าเป็นกูนะตัวเย็นแล้วครับ แล้วเข้าด้วย ไม่หนึ่งสี่ไอ้สัตว์สาม <laughs> ตีนี้เหลือสามคน โอเค ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว แล้วก่อน